แพน ทำไรอ่ะ
ตื่นพอดีเลยนุ มาสิแพนทำขนมปังไว้ให้
แพนทำไมไม่กินอ่ะ มาเดี๋ยวป้อน แพน อย่าลืมสัญญาของเรานะ สัญญาที่ไว้ให้กับนุอะ เอ้าแก้ว
อ่ะนุ
รอใครอ่ะ
อ๋อพอดีรอเพื่อนอ่ะว่าจะมารับตั้งนานแล้วไม่เห็นมาสักทีเลย
นี่ถ้างั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปส่งก็ได้
เอาแล้วไหนรถอ่ะ
นู่นรถเราจอดอยู่นู่น
เอาไป
เออแก้วเรามีเรื่องจะเล่าให้ฟังด้วยแหละ
อะไรเหรอ
เมื่อวานเลยเราไปเที่ยวกับแพนมาเฮ้ยแบบ มีความสุขอ่ะ ไม่รู้ดิเวลาอยู่กับแพนนะเว้ยแบบแพนน่ารักว่ะ
นุเรามีอะไรจะบอก
เฮ้ยอย่าเพิ่งเดี๋ยวเราเล่าให้จบก่อน เวลากินขนมงี้เนอะกินเหมือนกับเด็กอ่ะ ก็น่าจะรู้ใช่ไหมล่ะเวลาเด็กกินขนมอ่ะแบบ
นุ
เฮ้ยอย่าเพิ่งเดี๋ยวเล่าก่อน ก็น่ารักอ่ะเวลาเดินอย่างเงี้ยนะเว้ย พวกไม่รู้ดิมองไงก็น่ารักอ่ะ ไม่รู้ว่าเวลาเราอยู่แพนเว้ยเวลาแพน
นุ แกเลิกหลอกตัวเองสักทีนะ
พูดเรื่องอะไร
แพรเขาตายไปแล้ว
จะตายได้ไงเมื่อวานอยู่เราอยู่เลย
เขาถูกรถชนตาย ในวันเกิดของเธอ
เฮ้ยแพนระวัง
นายเลิกหลอกตัวเองสักทีนะ ภาพที่นายเห็นน่ะ นายคิดไปเองทั้งนั้นนะ
แพนทำไมไม่กินอ่ะ มาเดี๋ยวป้อน
นุ
ไม่อะเราจะไปหาแพน
นุนายจะไปไหนอ่ะนุ เฮ้ยป้อง นุอ่ะข้างใหญ่เลยมันรับความจริงไม่ได้อ่ะ
จริงอะไร
ก็เรื่องที่แพงรถชนตายไงมันไม่ไปทางนู้นอ่ะ
เนี่ยปักกี้ทำตัวแปลก
ไปไปดูมันหน่อยเร็ว
ความเป็นจริงวันนี้แม้ทำให้เราต้องปวดใจ แต่ฉันไม่ลืมภาพเธอได้เลย เก็บอยู่ในหัวใจฉัน คิดถึงว่าเป็นห่วงเธอ รักเธออยู่เสมอ ไม่เคยลบเลือน วันเวลาจะหมุนไป
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แพนก็จะรักและก็จะดูแลนุอย่างนี้ตลอดไป
นานแสนนานสักเท่าไร อยากขอให้เธอมั่นใจ สัญญาจะอยู่รอที่ตรงนี้ ถึงรู้เธอไม่กลับมา
แพ น
แต่ความรู้สึ
ว่าเราสัญญา
กจะไม่เลือนจากเธอ
ว่าเราสัญญาว่าเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไปอ่ะ แก้ว แก้ว
หืม เอ้าไปไหนมาเนาะ
เดี๋ยวไปเข้าน้ำมาขอพูดตรงนี้มา
อืม
นุขอเวลาแป๊บนึง ถ้าหากว่าแพนได้ยิน นุอยากจะบอกแพนว่า ถึงแม้ตัวตนของเราจะไม่ได้อยู่ด้วยกันเหมือนเมื่อก่อน แต่ว่าภาพความทรงจำและความรักที่นุมีให้แพน มันยังคงอยู่ข้างในใจนุเหมือนเดิม และมันก็จะอยู่กับนุตลอดไป ต่อไปนี้นุจะต้องก้าวต่อไปให้ได้ นุจะใช้ชีวิตของนุให้ดีที่สุด แพนไม่ต้องเป็นห่วงนะ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปแค่ไหน แพนจะอยู่ในใจนุเสมอ สัญญา
อดีตที่แสนสุข ยังคงอยู่กับเราเมื่อเราหลับตาลง แต่ภาพความเป็นจริงก็ยังอยู่กับเราเมื่อเราลืมตาขึ้น อดีตและปัจจุบันยังคงเดินไปด้วยกันเหมือนเส้นขนาน เหมือนกับนุในตอนนี้ที่ต้องเริ่มต้นเรื่องราวความรักครั้งใหม่กับผู้หญิงอีกคนที่พร้อมยอมสละชีวิตช่วยเขาในวันนั้น ไปลูก หาอยู่บนโต๊ะนะ ไปละ